มีดผ่าตัด อ้าว มีดผ่าตัด โอ้โห อันนี้มาผ่าตัดจริงเหรอ
นี่
มีดอ่ะ อ๋อมีดเหรอ
<laughs>
พี่
โอ้ ยังเลยนะ
อันนี้ลูก
มีนะ
คอน
ลูกพี่อีกคนนึงเปล่าเนี่ยแต่งตัวเหมือนกันเลยชุดเมดเนี่ย
สนใจป่ะ
เอ้ย มีมีดมีค้อน ผมมีไม้
ผมมีเบ็ด
อันนั้นไม่ใช่ไม้พี่ดาบ lightsaber
<laughs> ว่าไงลูก
ตัวอะไรวะเล็กจังวะ
ดีครับ ดีครับ
ป้ารู้ไหมมีคนแอบชอบป้าอยู่
ใช่เหรอ
ฮะ
แต่ป้าไม่เห็นหรอกเขาแอบอยู่
ฮะ ใช่เหรอ
ใครวะ
ไม่จะมีใครชอบป๋า
โอ้ ไม่เก็ตอีก
จ่อหน้าเศร้า
เอ๊ะ อะไรอ่ะ อ้าว เฮ้ย โอ้โห ทิ้งถังขยะเลย <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยตีทำไม ตีทำไม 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 เอ้ย ตีไม่ได้อ่ะเอ้ย
ไปไหนมาพี่ไปหาใคร
โดน โดนอุ้มไปโยนทิ้งถังขยะ <laughs> แล้วโดนเอาปลาตีซ้ำ
<laughs> ไม่นะ
ไอ้เดี๋ยวอันเนี้ย
<laughs>
เนี่ยมันหนักกว่าข้างหน้าอ่ะ
วี อาร์
จวบ
อันเนี้ย วี อาร์
ใช่หรอ
ตัวแค่นี้สวบเข้าปากได้เลยเนี่ย
อะไรอะ อะไรอะ อุ้ย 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 เอ้า เฮ้ย <laughs> เอ้า ไปไหน
อันนี้คือกูใช้อ่าเฉย
อุ้ย อะไรอะ อ้าว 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 แมวจู แมวมี่
เนี่ยอยากรู้ไปเดี๋ยวไปกันได้ไงอ่ะ
แมวมี่กับฟ้ามา
เดี๋ยวไปได้ไง
อ้า
อยากรู้ไปได้ไงอ่ะ
ไม่ มันต้องใช้ วี อาร์ warp มาตรงนี้
ไม่ไม่ไม่ใช่อินเดียสิ
ไม่ ไม่ อะไรอะ อะ อะไรอะ ครับ ว่าไง อุ้ย โอ
อ๋อมันต้องมา
้ ใช่ครับครับได้
อยากมีนะ
อ้าได้เจอแมวมี่
อยากมี
อะไรอ่ะ ขอชื่อช่องหน่อย อ่ะ ชื่อช่องใครอ่ะ เราเหรอ
ชื่อช่องพี่ช่องพี่ช่องพี่
อ่า ชื่อช่องเรา อ๋อ โอ้โห จะมี มี มี มา มาแม่ เอา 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 แม่
ให้พี่เข้ามาในดิส
แมวมี่
โอ้ย
ตกใจ เอ๊ะ ใครอ่ะ <laughs> ก็งง เอ๊ะ แมวมี่เหรอ ช็อกเลย เข้ามาเฉย ไม่คิดว่าจะ
What the fuck ตัว
จะ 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 จะทักจริงๆ อ้า
จะเล่นอะไรอ่ะ ชวนแมวมี่ไปด้วย ชวนพี่แมวมี่ไปด้วย
เอาเอาไปแมวมี่ เอาไป เอาไป ให้ ให้เลย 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 <laughs> ไป เอาไป
พี่ไม่ชวนพี่แมวมี่ไปด้วยพี่
ไม่ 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 เขาไม่ว่าง
แมวมี่
เอาไปเลยเกินสองบาทเลยเอาไปอ่ะให้อีกทิปทิปทิป
อืมฟังพูด
มาเล่นกันเถอะ
<laughs> แมวไม่ถอยละ
มาเล่นกับสุภศักดิ์มาเถอะ
<laughs> เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยว แก๊งแมวนี่นะ
แก๊งแมวแต่ผมยังไม่ได้เอา
เชี่ย เชี่ย เฮ้ย เรามาเจอแก๊งแมวได้ไงเนี่ย แมวสุปาสากอ้าว
อืม
กล้ามโตจังเลย
อืม
ตรงนี้ตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวผม เราเจ้าของช่องอ่ะพี่เจ้า
นี่นี่
อ๋อ
เจ้าของช่องอ่ะเจ้าของช่อง
โอ้กล้ามโตจังเลย
กล้ามใหญ่ปะล่ะ
ใช่ มีหลาย
มาเล่นกับสุภศักดิ์ไหมคะอย่างเงี้ย
ๆมีเออมีแมวเยอะๆก็ดีสนุกสนุกดีผมผมชอบอ่ะ มัน
นี่
แต่แต่แต่ผมผมผมชอบแมวฟักทองอ่ะ
พี่ก็ชอบ
เดี๋ยวเขา
เฮ้ย
<laughs> แมวมีตี
เดี๋ยวก็แปลงร่างสุภศักดิ์ไปวิ่งไล่เขาให้หรอก
<laughs> นู่นสมศักดิ์ก็มีอยู่เนี่ย
บอกเลยว่าวิ่งไล่จน วี อาร์ แบตหมด
เนี่ยสมศักดิ์อยู่นั่นนะ <laughs> อีกคนหนึ่ง
อ้าวอันนี้เสงี่ยม
<laughs> จะเงียบกลายเป็นสมศักดิ์แล้วเนี่ย
พี่ไม่ค่อยกลัวเสงี่ยมหรอก
อ๋อ
ใช่ไหมไม่กลัวเนาะ
หาหากันหมดเลย
ฮะ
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 ฮะ โอ้โห
โอ้ โห
โอ้ยยิ่งเจ็บคออยู่ด้วยชิบหายแล้ว
<laughs>
มาเสริม
ไม่เขาเล่นใน iPad เขาเล่นใน iPad เขาเล่นใน iPad
อ๋ออันนี้ก็แมวนวดป่ะเนี่ย ไม่มั้ง
ไม่
นวด
โอเค
นวดอะไรอ่ะ
นวดอะไรอ่ะ
เขาไม่ใช่แมนนวลเขาเป็น
เอานวด
อ่า
เขาเป็นแค่แม่ธรรมดา
หลังให้หน่อย
อ๋ออ่ะอันนี้อันนี้คุณเคยดูแก๊งแมวนวดคุณจูเปล่า
เคยดูผ่านๆครับ
อ๋อโอเคแปลว่าไม่
เฮ้ย
แมว
ดูผ่านแล้วรู้จักสุภศักดิ์ป่ะ
<laughs> ยังไม่คุณแปลว่าคุณคุณคุณรู้จักไหม
<laughs> แสดงว่ารู้จักดีนะ
แล้วก็
สุภศักดิ์อ่ะ
ก็ผ่านๆจริงๆอะครับ
อ๋อโอเคแปลว่าไม่ได้รู้จักคุณสุภศักดิ์โอเค
อยากรู้จักไหมล่ะ
เป็นไงครับ
ถ้าอยากรู้จักก็ขึ้นมาถ้าอยากรู้จักก็ขึ้นมา
<laughs> เรียบร้อยเรียบร้อย
ไม่ ไม่
<laughs> เรียบร้อย
ได้รู้จักแน่
ชื่อนี้
ไม่
อะไรอ่ะ
สามบาทต่างหากแล้ว
ขึ้นนั่นแหละคุณ
แต่สำหรับสุภศักดิ์ก็สิบบาท <laughs> รวยเลย
อ่า
เอ้ย
<laughs> ผมให้แมวนวดทุกตัวเลยคนละยี่สิบ
อย่าผม ผมเพิ่งถูกโดนมา
โอ้
จะทำผม
ไปเรียกจูโกะแป๊บนึง <laughs> ไปเรียกจูโกะดีกว่า
<laughs> จูโกะ
จูโกะยูกิ
อ๋ออ๋อโอเคเฮ้ยใครใครใครอุ้มอ่ะ
จะให้ยี่สิบบาทใช่ไหมจูโกะยูกิก่อน แล้วก็เรียกแมวแดงด้วยดีกว่า
เอ๊ะ พี่แชมป์เหรอ
อันนี้ free cam อยู่ปะ free cam
พี่พี่แชมป์
อัลติเมทพี
แต่บางทีผมอยากเห็นอ๋อ อ๋อ มันจะแบบ โอ้ลอยอย่างนี้เลย โอ้
การซูมการซูมแบบไปดูที่หน้าใครมันก็แบบชัดมากเลยแหละ
อุ้ยน่าเห็นหน้าตัวเองแล้วน่ารักมากเลย โอ้ my god อ้าว
อืม ก็คือเวลาถ่ายอะไรใกล้ๆก็ไม่ต้องห่วงเรื่องภาพแตกไง
อ๋อ
ไม่รู้อ่ะ
เอ้ย I have ซี พี ยู ด้วย อันนี้อยู่กับพี่เปาวะเนี่ย
ไอ
ไม่ครับ
อ๋อ
ขโมยเสื้อเขามาใส่ครับ
ใครใส่เสื้อนี้ก็เฟี้ยวเว้ย
เออ ใช่ใช่ ตอนนี้เปาเบลใช่ไหม
ใครใครใส่เสื้อนี้ก็เฟี้ยว
ใช่ เปาเบล เปาเบล
แต่คือเหมือน
ใช่
มาเล่นกับสุภศักดิ์ไหมคะ
มาตามเพื่อนที่
<laughs>
คุณน่ากลัว
นั่นแหละพูดตามคลิป
วิ่งหนีไปเลยมันน่ากลัว คือมือ
เฮ้ยช่วยด้วยเฮ้ยช่วยด้วยเฮ้ยช่วยด้วย
ครับผม
<laughs>
เฮ้ย เขาโดนคนดำไล่
ลูกมาเปลี่ยนตัวน่ารักหน่อยลูก จะมา ถ่ายจบคลิปกัน
เฮ้ย
ฮะ ว่า
แป๊บนึงนะแป๊บนึงเดี๋ยว เดี๋ยวพาคนมาด้วย
ฮะ เดี๋ยวพาพา
แป๊บนึง
อ๋ออ๋อได้ได้
เธอเธอมานี่มานี่
พา <laughs> กำลังจะจบเลยอ่ะ <laughs> ไม่ไม่ใช่แมวนะ
ดูซิใครมาเอ่ย ใครมาเอ่ย
<gasps> โอ้ my god <laughs> มามาแมว โอ้กำลังจะจบคลิปเลยอ่ะถ่ายผมอยู่เลย
<laughs> เน่ก่อนจบไลฟ์แนะนำตัว คนนี้ ยูกิ
ยุกิอ้าวอ๋อโอเคเห็นแล้ว
ส่วนคนนี้ เอ่ออ้อคนนี้จูโกะ
อ่ะ จูโกะสวัสดีฮะ
น่ารักกว่า
สวัสดีฮะ คือผมยืนตรงนั้นแต่ว่าผม
เดี๋ยวได้น่ารักกว่านี้แน่
ผมเอากล้องไปดูนะสวัสดีครับผม
คุณน่ารักกว่านี้ได้เหรอ
สวัสดีฮะ
<laughs>
โอ้โหแม่
โอ้
เดี๋ยวน่ารักแน่
เอ้า
เออ
จากจูโกะเป็นขี้โกะเลยคุณ
งั้น โอ้โห แมว โอ้คุณสุภศักดิ์โอ้โอ้จบคลิปได้หน้าอย่างนี้ก็ได้อยู่นะ
แมวมันดู handsome ดีปะล่ะ เนี่ยครบเซตแล้ว
<laughs> เออโอ้ยไข่
ครบเซตแมวไซส์ใหญ่เลย
แมวไซส์ใหญ่โอ้ สุภศักดิ์จูโกะ
เจ๋งเจ๋ง
แล้วก็จูนใช่ปะไม่ใช่ แป๊บหนึ่งนะแมวมีเยอะผมก็เริ่มมึนๆแล้วเออยูกิ
เฮ้ย ยูกิไอ้รอยที่หลังยังไม่เอาคืนแล้วนะ
ยูกิอืมผมโหแมวมีเยอะผมนึกไม่ออก <laughs> เยอะมากเออ
เฮ้ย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 
โอ้ยโอ้ยหัวผมบัง
ฝากถ่ายไว้หน่อยจูโกะตบหน้ายูกิดิ
<laughs> ฝากถ่ายไว้หน่อย จุก
ตบหน้าตบหน้าแบบเออสองมือสองมือตบตบแก้วสองมือตบแก้วอะ
ยูกิ <laughs> ตอบสุภศักดิ์เฉย
ใช่
แล้วคุณ
สองไม้ที่ไปเกาหลีมาแล้วก็สุภศักดิ์ด้วย
อ่ากับสุภศักดิ์เออใช่ผมดูแล้ว
กล้ามใหญ่ขึ้นตั้งเยอะ อืม
<laughs> อ่าขอบ
ได้ข่าวว่ายูกิไปซอยผมมาแล้วก็จูโกะไปเขาเรียกว่าไงอะ
สุภาชัย
อืม
โอเคครับอ่าขอบคุณครับเอได้ได้อัด
ซานาเมะ อ๋อ
ได้อัดให้คนให้ให้ให้คนดูได้เห็นแล้ว
ครับ
เดี๋ยวผมตัดมาให้นะ
โอเค
เดี๋ยวผมลงใน TikTok แต่อาจจะแบบอ่าช้าหน่อยเพราะว่าผมมีดองดองไว้เยอะเหมือนกัน <laughs> โอ้ผมโชคดีมากเลยนะเจอแมวนวดอ่ะอ่า <laughs> ซูมไปให้ดู <laughs> อ่า ถือว่า
แอดคนที่หนึ่งมานวดกับสุภศักดิ์
เอ้ยได้ <laughs>